ห้องมี3ดอกครับ
โอ้
โอ้ย
ย
มึงเนี่ย จุ่มนี่ครับ โอ้ยจุ่มนี่ ท้องยังขาวครับผมจุ่มใหญ่ ขางามๆดอกงามๆครับ นี่ อุ้ย
งามแห้งครับผม
พี่นี่ โอ้
ป๊าด
ย
ขาแดงเจ้าวะ
แดง
ครับดอกน้อย
พี่ได้ดอกนึงจุ่ม แสดงว่ามือนั่น
ป๊าด
มือนี้ครับ
สวัสดีครับรอโขกรอปลาคือเก่าครับผมมื้อนี้
สวัสดีครับผม อยู่ทั้งผู้ทั้งเขาคือเก่าครับพาพี่น้องมาจอบบังเห็ดครับผม
เมื่อวานฝนตกเนาะ
เมียนครับผมฝนตกแห้งขนาดครับช่วง
หลังจากสองบ่าวออกจากป่าแล้วครับผม
เมียนครับผม มาผมนี่ก็มาพออยู่สองจุ่มครับนี่ แดดก็เริ่มออกแล้วครับผม ออกแน่บอกแน่
พิกัดเก่าเด้อครับผม
เมียนครับผม อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ จุ่มงามๆครับผมนี่
ช่วงพฤศจิมานแล้วครับผม
เมียน
ท้องฟ้ากับปลอดโปร่งครับผม
เมียนครับผม
ไปลุ้นกับสองบ่าวเบิ่งครับมื้อนี้สิมานส่ำใด
ไปครับ
สองดอก
สองดอกนี่ก็แม่น โอ้ยจุ่มนี่ ท้องยังขาวครับผม ดอกนึง อันนี้สิได้บ่ โอ้ได้อยู่ครับ
ไอ้สาวแนทกับอ้ายบ่าวชัยก็ขึ้นคนละดอยเด้อครับผม
แม่นครับผม
บางดอยก็บ่มีเนาะ
แม่นไปจอบเบิ้ง
ขึ้นไปซุ่มเอาครับ
เพิ่นก็ไปจอบเบิ้งอีกดอยนึงครับสองบ่าวก็มาจอบเบิ้งดอยนี่ครับผม
ครับผม
โอ้ยนี่จุ่มนึง
ต่างคนต่างไปคนละทางครับ
อันนี้ก็สิเริ่มออกอยู่บ่
หม่องนี้พ้อหลายแฮงครับ
แม่นครับ
แต่เพิ่นออกใหญ่
แม่นจุ่มก็มีบานก็มีเนาะ
ครับ
จุ่มเพิ่งบานครับ
สวัสดีครับ มาย่างนำมากับสองบ่าวครับผม
นี่บานกับบานงามเด้อครับนี่
ยังขาวยังงามอยู่เนาะ
แม่นครับ
ครับ
พูดโอ้ยกำลังงะเลยดอกนะครับ ห่มเดียวกันเด้อครับนี่ นี่
พุ่นเบา พุ่นออกใหญ่ครับ
นี่ครับผม ก็มี FC ผู้หนึ่งว่าเพิ่นกำลังสิเริ่มออกใหม่ว่าซั่น
แม่น
เด้อ
โอ้ย ป๊าด
สุดยอดครับ
ใส่เงาใหม่ปะ
นี่บ่
แดงจึ้งครึ่ง
นี่มีบ่
นั่นดิ
เอ๊ะ
พุ่น
ก็ดอกจูมกลายอยู่เด้
กำลังผลไหมครับผม ได้บ่เนาะ บ่ได้อยู่
ให้อยู่
ดอกงามอยู่ครับผม ห้องนี่
เอ้า
คือมีเบา
โอ้ยนี่น่ะเห็นแต่พวกกอแมนเบิดนี่ แสดงว่าเพิ่นก็ออกคือกันนี่นี่
โอ้ดอกงามครับ
ครับ จูบไงฮะจูบ
ไปเบิ่งข้างในนะครับ ข้างๆกัน
นี่บ่ ฟังมาดีๆ เพราะว่าเพิ่นแอบดีดีเด้ อีกสองดอกครับผม กำลังบานใหม่เด้อครับ โฮมนี่เคยออกแบบหลายเด้อครับนี่ แต่เห็นอยู่ดอกเดียวครับ
จุ่มใหญ่
ขางามๆดอกงามๆครับ กำลังเริ่มออกใหม่ครับ
จุ่มที่สองครับผม บ่เห็น
ดีดีขนาดครับ มันละจุ่มเนาะ
ครับ นี่ครับผม
นี่มีดอกนึงห้องนี่
ส่วนนี้เห็ดมันกะกำลังออกใหม่ครับผม
แม่นครับ
จะบ่หลายปานใด
ดอกงามแฮงครับ
มันละดอกสองดอกครับ
อีหยังนะคือปลางางขาดูจังนี่ มั่วแท้นี่
แม่นครับ ได้อยู่
ดอกขาวอยู่ครับ
นี่คือเก่า
สามดอกต้น ดอกกำลังบานใหม่ๆเลยครับ เจ้าก็ยังทำอยู่บ่หัน
มันบัง ตาข่อยเหรอ
ไง
เห็นพร้อมกัน
บ้า
นั่นเด้เปิดออก้
อุ ย ข่อยเห็นดอกเดียวซ้ำเจ้าเห็นสองดอกได้นี่
ป๊าด
มันนี่ครับ
ดอกบางใหญ่หนึ่งสองดอกสามดอกแต่ว่าดอกหนึ่งคือสิบ่ได้คือ
ป๊าด ได้บ่โอ้
ได้อยู่
ได้อยู่นี่ แต่ว่าหลังเพิ่นใหม่ซื่อเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นถูกแดดครับผม
ครับดอกน้อย
พี่ได้ดอกนึงจูม แสดงว่ามือนั่น
นี่คือจู
เพิ่นเป็นจูม โอ้ย มันนี่ครับ
<laughs> มือลอยเด้อผมโฮมนี่ดอกแรกครับผมห้องปี
นี่ครับผมมาแล้วครับผม มาคู่มือคู่มือก็บ่เห็นครับ แต่เพิ่นสิเริ่มออกช่วงนี้เนาะ
แม่นครับ อ่ะมันหมานครับผม
จุดหนึ่ง เริ่มมาแล้วครับผมนี่ก็เลย
มีว่าโฮมพี่
อ๋อผมพี่ครับ
ครับ
จุดนะครับของขาวๆเลยครับ พี่ดิ
เอาแห้งครับตอนนี้
เมียนครับผม ขนาดแดดบ่ค่อยแห้งไปไหนเนาะ
แม่แล้วเพิ่นยังบ่อยู่เศร้า บ่เอาจักสิว่าจั่งใดครับผม
พี่จุ๊มนึง เริ่มมาใหม่แล้วนี่
ไงครับ
นี่ครับ บานงามเด้อครับพี่น้องนี่ มันนะครับท้องเพิ่นยังขาวๆอยู่ครับ
นี่ครับไปเบิ่งภาพดิ 3-4 ดอกครับ
มีแต่แบบมีทั้งจุ่มทั้งงะเนาะ
แม่นครับ
นี่จุ่มนึง จ้ะ นี่บาด
ดอกงามเลย
โอ้ย ผมบ่ได้มามื้อนี้นี่เนาะ
ครับ
บ่ได้แท้ครับโอ้ย หาเพิ่น
อุ้ย งามมากครับ
นี่ครับ
คุณครับจุ่มหนึ่ง โอ้จุ่มงามแห้ง
จุ่มง่ายๆครับจุ่มนี่
ถึงตาแล้ว เมื่อกี้ว่าสิมาแบบนี้ครับผม
นี่ครับ ว่ามันเบิดแล้วยังมีอยู่ครับ สองสามดอกครับ
เห็นมาเทิงที่เห็นหลายอยู่เปล่า
นี่มันเป็นบางโฮมเนาะ
บ่แม่นมื้อนี้เฮาสิลงมาข้างใต้บ่
คิดว่านี่ นี่ อุ้ย
งามแห้งครับผม
หลายเติบไปเด้อครับมันนี่เกือบเต็มตาแล้วครับ เสียงหักดังเปาะเลยครับ
งามคักงามนี่ หวานหวานนี่ครับ
เมนครับ โอ้ยแดง
ขาแดงเจียววายเลย
ขากระแดงดอกกระแดงครับผม
ครับ
โอ้ท้องขาวจั่วเลยครับ จุ่มทั้งบานครับผม มันจะหอมงามเลยครับมันนี้
ได้บ่ได้ก็เอาครับ ได้อยู่งาม
โอ้ได้อยู่ มื้อนั้นแกงกินกระแสได้เด้อแล้วเนี่ยนี่
บุ้ยหวานเดี๋ยว คิดแต่ว่าใส่บักขามโพด
ใส่อีกดอกนึงป่ะ
คุณเด้
อ๋อ ดอกนี้ได้อยู่เนี่ย ขนาดใส่บักขามแค่3หน่วยนี่ <laughs> หน่วยกันเลย โอ้ย ที่ละน้ำแดงๆเลย
ครับ
น้ำจับอ่ะ ห้องมี3ดอกครับ
โอ
โอ้้
ย
ย มึงเนี่ย จุ่มนี่ครับ
ครับผม
ท้องขาวๆครับ โอ้ย ดอกงามแห้งครับผมแต่ว่าหลังเพิ่นแตกครับ
แม่นครับ มื้อนี้หมานคักหมานแน่เนาะ
แม่นครับผม
เมื่อวานก็หมานคือกันครับผม แต่ว่ามื้อนี้
มื้อนี้หมานกวมว่างครับผม
หมานคักเนาะ
แล้วก็ดอกจูมก็ได้หลายเติบอยู่ครับผม
ครับผม
ขนาดย่างบ่ทันสุดดอยนะครับผม นี่
งามคักงามแน่งามว่าครับผมโอ้ย
คือจังพี่น้องว่าอีหลีครับเห็ดกำลังออกใหม่ว่าซั่นพี่น้องว่าแม่นอีหลีครับผมนี่ จุ่มหน่อยๆเนี่ยเพิ่นก็หลายครับแต่เอาบ่ได้เนาะ
ดอกบาน อยู่ข้างล่างเด้อครับผม
แม่นครับผม
บานนี้แห้งสองบ่าวสิไปแกงครับผม
แม่นส่วนมากมีแต่บานงามๆเลยครับผม
ตาผมใหญ่นึงครับผม น้องอุ้มมืออะไรบ้าง
ตานี่ก็ อุ้ย พี่ครับ
พูดอ่ะ
กอดหุ่มพอดีครับผม ใหญ่เติบเด้อครับนี่ในกล้องอาจสิบ่ใหญ่ครับผม
แม่นครับผม ครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นกะขอบคุณพี่น้องเช่นเคยครับผม ที่เขามาร่วมเดินทางมาชมคลิปมากดไลค์กดแชร์ให้สองบ่าวครับผม
แม่นครับผมตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดท้ายคลิปครับผม
ครับ
นี่นะครับสองบ่าวก็ได้พาพี่น้องย่างเขาย่าง คู่มือคู่เว้นครับผมนี่ก็ได้เห็นงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็สิขอตัวลากลับบ้านก่อนครับพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ฮักหน่อยๆฮักนานๆเด้อครับผม
ครับผมไปกลับบ้านครับผม
กลับบ้านครับบ้าน